君が望んでる君さえいれば。
เอ๊ะ จากไซโต้คุซุเกะ เย็นนี้นายว่างหรือเปล่าอะช่วยมารายงานเรื่องน้องของฉันหน่อยจะได้ไหมเอ้ยเอาจริงดิ ฉันคบอยู่กับน้องสาวของเพื่อน แต่ว่าก็ไม่ได้บอกอะไรกับมันเลยอะเข้าใจละ ที่เดิมและสถานีใช่ไหมอะฉันไม่มีอะไรที่จะรายงานซะด้วยสิ รุ่นพี่ไทจิคะ หลังเลิกเรียนรุ่นพี่พอที่จะไปชมรมไหมคะ เอ๊ะ โทษทีนะ คิดว่าคงจะไม่ได้แล้วล่ะ พอเจ้าคุซุเกะมานัดฉันไว้เรียบร้อยแล้วอะนะไมจัง ขอโทษทีกันละกันนะ เฮ้เจ้าพี่บ้านั่น ไม่อยากที่จะเชื่อเลยว่าจะมารบกวนเวลาของเรากับรุ่นพี่ซะได้อะมีอะไรหรอ เปล่าหรอกนะ วันนี้ฉันยังไม่ได้เจอรุ่นพี่เลยนะ พอเป็นแบบนี้แล้วมันก็คิดถึงจังเลยแฮะ เพราะงั้นนะ ทานแล้วนะครับ ทานแล้วนะคะ นี่ไมจัง ไม่เป็นอะไรหรอ ที่ไม่อยู่กินข้าวกับเพื่อนแล้วก็ไม่กินอาหารกับฉันแบบนี้อะนะ เรื่องนั้นไม่เป็นอะไรหรอกนะคะ บางครั้งคนอื่นก็ติดธุระไม่ได้ ก็ไม่ได้กินด้วยกันเสมอไปหรอกนะคะ งั้นเองหรอกเหรอ ฉันดีใจนะคะ ที่พักเที่ยงนี้เราก็ยังได้เจอกัน และก็ยังได้เจอรุ่นพี่แบบนี้ แม้ว่าเย็นนี้อาจจะไม่ได้เจอกันนะคะ ดีจริงๆเลยที่อย่างน้อยความคิดนี้ก็ทำให้เธอมีความสุขได้อะนะ ขอบคุณเทพธิดามากเลยนะครับ รุ่นพี่คะ มีของกินที่ไม่ชอบไหมคะ ของกินที่ฉันไม่ชอบเหรอ ขอคิดก่อนนะ สักครู่นะ ก็อาจจะเป็นเนื้อย่างราเมงซูชิ แล้วก็พวกของหวานก็ชอบเหมือนกันแฮะ ฉันด้วยค่ะ แล้วมีอะไรที่ไม่ชอบไหมคะ ก็คงเป็นพวกถั่วละมั้งนะ แล้วไมจังล่ะ ฉันอย่างนั้นเหรอคะ คือว่ารุ่นพี่ไทจิคะ ฉันอยากที่จะลองอะไรบางอย่างนะคะ เฮ้ช่วยอะไรฉันหน่อยจะได้ไหมคะ ลองอะไรบางอย่างอย่างนั้นเหรอ นี่ค่ะ เฮ้ฮะ ฮะ นี่เอาจริงเหรอ ไมจัง นี่ไม่ชอบมะเขือเทศเชอรี่อย่างนั้นสินะ ถูกต้องเลยล่ะค่ะ ถึงอย่างนั้นก็เถอะนะ อย่าเอามาให้คนอื่นกินแทนแบบนี้สิ ก็นะคะ ไม่ใช่ว่าฉันจะแพ้มะเขือเทศหรือว่าอะไรหรอกนะคะ ก็แค่ไม่ชอบรสชาติเปรี้ยวๆหวานๆของมันเท่านั้นเองนะคะ แต่ว่าแม่ฉันก็มักที่จะใส่มาให้ฉันเป็นประจำเลยนะคะ แม่ฉันด้วยแฮะ ไม่จัง คะ นี่นะ เอ๊ะ รุ่นพี่ กลืนไปแล้วงั้นเหรอ แย่ที่สุดเลยนะคะ ถ้ารุ่นพี่ป้อนให้แบบนี้จะให้ฉันปฏิเสธได้ยังไงกันล่ะคะ โทษทีนะโทษที <laughs> แต่ว่าถ้าทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ เธอก็อาจที่จะชอบมันขึ้นมาในสักวันหนึ่งก็ได้นะไมจัง ก็จริงของรุ่นพี่นะคะ ถ้างั้นหลังจากนี้เวลาที่กินข้าวด้วยกัน รุ่นพี่ก็ต้องมาช่วยฉันเอาชนะมะเขือเทศทีนะคะ <laughs> ได้สิหลังเลิกเรียนไง โทษทีที่ให้รอนะไงแม่งโคตรที่จะหิวเลยว่ะตอนข้ามหกเรียนภาระซะด้วยสิถึงจะรู้สึกเหมือนเพิ่งกินไปก็เถอะนะงั้นหาอะไรกินดีไหมล่ะงำงำงำเยี่ยมไปเลยอะไทจินี่แกไม่ชอบไอ้นั่นสินะงั้นฉันขอก็แล้วกันนะ งั้นแกก็เอาไปสินี่โคสุเกะแกเนี่ยทำแบบนี้กับน้องประจำเลยงั้นเหรอเฮะ ก็เธอเอาของที่ไม่ชอบมาใส่จานของฉันเป็นประจำเลยนะสิอีกอย่างก็น่าเสียดายอ่อนะแต่ว่าเพราะแบบนี้เองสินะทำไมถึงได้ถามเรื่องแบบนี้กันล่ะเกิดอะไรแปลกๆขึ้นกับน้องของฉันงั้นเหรอเอ๊ะ <laughs> เปล่าหรอกนะเปล่าหรอกไอ้ก็อะไรดีล่ะแค่คิดว่าทำตัวสมกับเป็นพี่ชายจังเลยนะ <laughs> อะไรแบบนี้ทำนองนี้นะ